สุดฉาว ครูผู้ช่วยสาวแอบมีเซ็กซ์กับนักเรียนชายวัย สิบสี่ ปี กลางลานจอดรถ สำนักข่าวต่างประเทศมีการรายงานเรื่องราวสุดฉาวของหญิงสาววัย ยี่สิบสาม ปี อดีตครูผู้ช่วยโรงเรียนแห่งหนึ่งในอังกฤษที่ถูกศาลตัดสินจำคุก หก ปีฐานล่วงละเมิดทางเพศเด็กชายอายุ สิบสี่ ปี หลังทางครอบครัวของเด็กจับได้ว่าทั้งคู่ลักลอบมีเซ็กกันในรถหลายต่อหลายครั้งตลอดระยะเวลา สอง เดือน ฮันน่าลูกจ้างตำแหน่งครูผู้ช่วยซึ่งขณะเกิดเหตุเธออายุเพียงแค่ ยี่สิบเอ็ด ปี ถูกจับได้ว่าแอบมีสัมพันธ์ทางเพศกับลูกศิษย์วัย สิบสี่ ปี โดยเธอมักจะพาเด็กชายไปไหนมาไหนนอกรั้วโรงเรียน โดยบอกกับทางครอบครัวของเด็กว่าเธอชื่อเคล่าเป็นผู้ปกครองของโอลิเวีย แฟนสาววัยเดียวกันกับเด็กชาย ซึ่งทั้งสองชื่อนี้ล้วนไม่มีตัวตนอยู่จริง แต่ใช้เป็นข้ออ้างว่าเธอจะพาเด็กๆไปเที่ยวเล่นด้วยกันอย่างมีความสุข โดยเธอนั้นถึงขั้นแชทไปหาแม่ของเด็กชายว่าลูกๆเข้ากันได้ดี แต่แท้ที่จริงแล้วครูสาวกลับพาเด็กชายไปมั่วเซ็กในรถของเธอเอง พฤติกรรมที่พบคือฮันน่ามักจะมารับเด็กชายขึ้นรถไปกินฟาสต์ฟู้ดกินขนม แล้วก็มักจะบรรเลงเพลงรักกันในรถกลางลานจอดรถของร้านสะดวกซื้อ และยังพบว่าฮันน่าให้เด็กชายสูบกัญชาในรถระหว่างที่อยู่ด้วยกัน โดยพบว่าทั้งคู่ทำแบบนี้หลายต่อหลายครั้งในช่วงเดือนธันวาคม สองพันสิบเก้า จนถึงมกราคม สองพันยี่สิบ แต่ทั้งนี้ความดันมาแตกเมื่อพี่ชายของเด็กชายคนดังกล่าวได้ไปรู้ความจริงเข้า ก่อนจะนำเรื่องมาบอกกับพ่อแม่ นำไปสู่การแจ้งความ แล้วถูกตั้งข้อหาหนักเกี่ยวกับการล่วงละเมิดทางเพศเด็กถึง สี่ ข้อหา โดยเธอนั้นได้มีการปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา แต่ในที่สุดแล้วทางด้านของศาลก็ได้มีการตัดสินจำคุกเธอเป็นเวลา หก ปี ซึ่งทำให้ครูสาวรายนี้ถึงกับหลั่งน้ำตากลางศาลเลยทีเดียว